สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่การฉลอง CHRISTMAS 2007 ครับพี่น้องครับ ถึงวัน CHRISTMAS ทีไรเนี่ยผมก็มีโอกาสฉลองหลายปีนะก็เห็นว่าพี่น้องคนไทยเนี่ยเวลาฉลอง CHRISTMAS เนี่ยน่าเสียดายนิดนึงคือหลายคนฉลอง CHRISTMAS เนี่ย ไม่รู้จักความหมายที่แท้จริงวัน CHRISTMAS หลายคนจึงฉลอง CHRISTMAS คริสต์มาสบางคนก็ดีนะบางคนคริสต์มืดบางคนคริสต์เมาไปนู่นน่ะ วันนี้เรามาฉลอง CHRISTMAS ที่นี่นะครับน่าจะรู้จักความหมายที่แท้จริงวัน CHRISTMAS พี่น้องครับความหมายแท้จริง CHRISTMAS คืออะไร สมมติว่ามีคนให้ของขวัญชิ้นหนึ่ง สวยมากของขวัญที่นี้สวยมากกระดาษห่อก็สวยเมื่อผมรับเสร็จบอกขอบคุณครับแล้วก็รับของขวัญชิ้นนี้มา และทั้งปีนะผมไม่ยอมแกะของขวัญชิ้นนี้เอาแต่ชื่นชมอยู่กระดาษห่อที่สวยผมคงไม่ใช่คนฉลาดนะครับเมื่อรับของขวัญชิ้นหนึ่งเนี่ยคงไม่มีใครที่จะชื่นชมอยู่แค่กระดาษห่อเขาน่าจะแกะดูว่าของขวัญข้างในเนี่ยหัวใจของขวัญคืออะไร นะครับเช่นเดียวกันวันนี้เรามาฉลอง CHRISTMAS เนี่ย ถ้าเราฉลองแต่ซานตาคลอสต้นไม้ร้องเพลงแบ่งลูกกวาดให้ของขวัญแก่กันเนี่ยมันก็ไม่มีความหมายอะไรเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเหมือนกับเปลือกนอกของกระดาษของขวัญมันเปรียบได้กับกระดาษของขวัญที่สวยงามมันทำให้ของขวัญน่าจับน่าต้องยิ่งขึ้นแต่ไม่ใช่หัวใจของของขวัญวัน CHRISTMAS ครับแล้วของขวัญวัน CHRISTMAS คืออะไร วันนี้เราเปิดดูด้วยกัน ของขวัญวัน CHRISTMAS ก็คือเด็กน้อยคนนี้เด็กน้อยคนนี้เด็กน้อยคนนี้2,000 ปีแล้วได้มาเกิดในโลกนี้นี่แหละคือหัวใจวัน CHRISTMAS เด็กน้อยคนนี้ครับก็คือหัวใจของขวัญเด็กน้อยคนนี้ก็คือองค์พระเยซูคริสต์นั่นเอง และพระเยซูคริสต์มาในโลกนี้ทำไมเกี่ยวข้องอะไรกับ CHRISTMAS วันนี้เราจะต้องศึกษาด้วยกันครับ CHRISTMAS คืออะไร ถ้าพี่น้องอยากเข้าใจความหมาย CHRISTMAS มันต้องเริ่มจากจุดตรงนี้ครับ นะ ช่วงนี้ถ้าพี่น้องไปที่ห้างสรรพสินค้าจะเจอคำนี้เขียนบ่อยเลยเขาจะเขียนคำนี้ Merry Xmas นะครับ Merry เนี่ยเราก็รู้แหละคือส่งความสุขขอให้มีความสุขแต่ X เนี่ยมันคืออะไร Mas เนี่ยมันคืออะไร นะถ้าพี่น้องอยากเข้าใจความหมาย CHRISTMAS ก็ต้องเริ่มจากคำว่า X Mas พอพูดถึง X พี่น้องคิดถึงอะไรครับ เด็กๆบางคนก็คิดถึงไอ้มด X ผู้ใหญ่ก็คิดถึงอะไรครับ X-Men แต่ผู้ใหญ่บางคนก็คิดไปดี นะครับ X มันคืออะไร X ตัวนี้มันทำให้เราเข้าใจความหมาย CHRISTMAS X ตัวนี้นะครับมาจากภาษากรีกเข้าตัวหน้าของภาษากรีกตัวหนึ่งตัวนี้อ่านว่าคริสตอสหรือไครทอสเป็นภาษากรีกนะครับตัวนี้อ่านว่าคริสตอสหรือไครทอสตัวนี้เนี่ยภาษาอังกฤษแปลว่าผู้รับการแต่งตั้งให้เป็นกษัตริย์ X ก็คือไครทอสแปลว่าผู้รับการแต่งตั้งให้เป็นกษัตริย์ ต่อมาภาษาอังกฤษนะครับซึ่งมีรากศัพท์มาจากภาษากรีกก็นำมาเขียนเป็นอย่างนี้ว่าคริสตอสหรือไครทอสแล้วก็วิวัฒนาการของภาษาก็เป็นคริสหรือไครต์ที่ในปัจจุบันนี้ดังนั้นคำว่า X ก็มาจากคำว่าคริสตอสหรือคริสซึ่งแปลว่าผู้รับการแต่งตั้งให้เป็นกษัตริย์เอาละเมื่อเราเข้าใจความหมายคำว่า X ตอนนี้มาดูตัวนึงครับ คือคำว่า Mas Mas ตัวนี้เนี่ยมาจากคำว่า Mass Mass ตัวนี้แปลว่าพิธีเพื่อระลึกถึง Mass ตัวนี้แปลว่าพิธีระลึกถึงขอภาพเลยครับ นะดังนั้นมารวมกัน เป็น CHRISTMAS CHRISTMAS นะครับก็แปลว่าพิธีเพื่อประชุมเพื่อระลึกถึงผู้ที่รับการแต่งตั้งให้เป็นกษัตริย์ได้เข้าบังเกิดในโลกนั่นก็คือองค์พระเยซูคริสต์ต่อมาฝรั่งเนี่ยมันขี้เกียจเขียน S 2ตัวมันก็ตัด S ไปตัวหนึ่งก็กลายเป็นอะไรครับ CHRISTMAS ที่ในปัจจุบันนี้ดังนั้น CHRISTMAS คืออะไร เป็นวันที่เราระลึกถึงประชุมเพื่อระลึกถึงวันที่ผู้ที่รับการแต่งตั้งให้เป็นกษัตริย์คือพระเยซูคริสต์เข้ามาบังเกิดในโลกขอภาพ นะครับดังนั้น วัน CHRISTMAS จึงเป็นวันที่เราทั้งหลายระลึกถึงผู้ที่รับการเจิมให้เป็นกษัตริย์คือพระเยซูคริสต์ได้เข้ามาบังเกิดในโลกใบนี้ถ้าจะพูดภาษาชาวบ้านเข้าใจง่ายนะครับวัน CHRISTMAS ก็คือวันที่เราฉลองวันเกิดให้กับองค์พระเยซูคริสต์นั่นเอง และพระเยซูคริสต์เข้ามาโลกนี้ทำไม นะถ้าอยากรู้ความหมายว่าพระเยซูคริสต์เข้ามาโลกนี้ทำไมวัตถุประสงค์ที่พระเยซูคริสต์เข้ามาโลกใบนี้ผมว่าภาษาไทยคำว่า CHRISTMAS เนี่ยเจ๋งกว่าภาษาอังกฤษครับเพราะคำว่า CHRISTMAS ภาษาไทยเนี่ยอักษรที่ผสมกันเนี่ยมีคอควายรอเรือสอเสือต่อเต่าวอม้าแล้วก็สอเสือเนี่ยมันได้ให้ความหมายของวัตถุประสงค์ที่พระเยซูคริสต์เข้ามาบังเกิดในโลกใบนี้เรารู้แหละ วัน CHRISTMAS ก็คือวันที่เราฉลองวันเกิดให้กับพระเยซูคริสต์แล้วพระเยซูคริสต์เข้ามาโลกนี้ทำไมเนี่ยภาษาไทยคำว่า CHRISTMAS เยี่ยมจริงๆมันทำให้เราเข้าใจถึงวัตถุประสงค์ที่พระเยซูเข้ามาโลกพระเยซูมาโลกเพื่อนำคอควายครับ ความรอเรือรอดสอเสือส่งต่อเต่าตรงมอม้าสลามาจากแล้วสอเสือสวรรค์ ดังนั้นพระเยซูคริสต์เนี่ยวัน CHRISTMAS ก็คือวันที่เราฉลองวันเกิดให้กับองค์พระเยซูคริสต์พระองค์มาในโลกนี้เพื่อทำไม เพื่อนำความรอดส่งตรงมาจากสวรรค์ให้กับมวลมนุษย์ พระเยซูคริสต์เป็นของขวัญวัน CHRISTMAS ให้กับพวกเรา พี่น้องทราบไหม ทำไมพระเยซูต้องมาในโลก เพราะมนุษย์ทุกคนเนี่ยเป็นคนบาป เราทุกคนล้วนจะเป็นคนบาปนี่เป็นความจริงที่เราต้องยอมรับครับอย่างที่สองทำไมพระเยซูต้องเข้ามาในโลกใบนี้เพราะว่ามนุษย์ไม่สามารถหาพระเจ้าพบเลย พี่น้องพระเจ้าอยู่สูงพระเจ้ายิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่จนเราหาไม่เจอ เพราะพระองค์ยิ่งใหญ่จริง เราไม่มีทางหาพระเจ้าพบเลย วัน CHRISTMAS เป็นวันที่พระเจ้าทรงลงตามมาหามนุษย์ พระเยซูคริสต์เข้ามาโลกนี้เมื่อ 2,000 ปีที่แล้วครับพระองค์มาเพื่อเป็นของขวัญที่ชิ้นใหญ่เพราะว่าพระคัมภีร์บอกว่ามนุษย์ทุกคนทำบาปพระเยซูมาในโลกนี้เพื่อจะมาสิ้นพระชนม์ไม้กางเขนเพื่อไถ่ความผิดบาปให้แก่เรา ที่เป็นคนผิดคนบาป พี่น้องครับ CHRISTMAS ปีนี้อย่าให้เหมือนปีอื่นที่ผ่านไปนะขอให้เป็นปีที่ท่านทำไมครับตัดสินใจรับของขวัญชิ้นนี้ ถ้าท่านอยากจะรับของขวัญชิ้นนี้วัน CHRISTMAS คือรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยรอดส่วนตัวของท่านง่ายนิดเดียวครับผมเสนอคำว่า A B C ขั้นตอนการรับพระเยซูคริสต์ A B C มาดูตัว A ครับ A คืออะไร A ก็คือ admit admit แปลว่าอะไรครับ เราคงจะคุ้นเคยนะ admit เนี่ยเข้าไปตรวจสอบเนี่ยแต่ admit ตรงนี้ก็คือการยอมรับ ต้องยอมรับว่าเราเป็นคนบาป เราทำความผิดบาปจริงๆท่านทราบไหมครับพี่น้อง 2,000 ปีที่แล้วพระเยซูมาในโลกและพระองค์พูดประโยคนึงพระองค์ตรัสอย่างนี้ครับ เราเป็นหมอคนเจ็บต้องการหมอคนสบายไม่ต้องการ เราเข้ามาในโลกไม่ใช่มาหาคนที่คิดว่าตัวเองเป็นคนดีแต่มาหาคนเหล่านั้นที่ยอมรับว่าเป็นคนบาปให้พ้นจากความบาปของเขา เวลาเราไปหาหมอนะครับพี่น้องต้องมีองค์ประกอบอย่างน้อย3อย่าง 1ต้องรู้ตัวก่อนว่าป่วย 2ต้องอยากหาย 3ต้องสำนึกว่าช่วยตัวเองไม่ได้ละเช่นเดียวกัน CHRISTMAS ในค่ำคืนนี้ถ้าท่านยอมรับว่าท่านเป็นคนบาปอยากหายจากบาปสำนึกว่าช่วยตัวเองจากบาปไม่ได้เชิญหาพระเยซูคริสต์ A ตัวแรกก็คือยอมรับเถอะครับว่าเราทำบาปต่อพระเจ้า อย่างที่สองครับ ตัว B B ก็คืออะไร believe ไม่เพียงแต่ยอมรับเป็นคนบาปให้เราเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้าด้วย เชื่อว่าพระองค์มาสิ้นพระชนม์ไม้กางเขนเพื่อตายไถ่บาปแทนเราเชื่อว่าพระองค์เป็นของขวัญในความรักที่พระเจ้าให้กับมวลมนุษย์และอย่างที่สามครับ C ก็คือ confess confess คืออะไรก็คือการสารภาพ พระคัมภีร์ได้บอกชัดบอกว่าทุกคนทุกหัวใจ ที่เปิดออกแล้วบอกว่าพระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์เป็นคนบาป พระองค์พร้อมจะยกโทษความผิดบาปให้กับพวกเรา พี่น้องครับนี่คือของขวัญที่ชิ้นใหญ่ที่สุดในวัน CHRISTMAS คือของขวัญแห่งความรักคือองค์พระเยซูคริสต์ ถ้าพี่น้องสังเกตนะลองกลับไปบ้านดูนะครับ จะเห็นยาหลอดยาลองสังเกตหลอดยาที่บ้านท่านนะจะมีเขียนไว้ประโยคนึง ผมไม่ทราบทำไมคนผลิตยาเขาเขียนอย่างนี้นะ เขาเขียนว่า วันสิ้นอายุ มันน่าจะเขียนว่าวันหมดอายุนะ แต่ไปเขียนหลอดยาว่าวันสิ้นอายุหมายถึงว่าถ้าสิ้นอายุแล้วยาหมดนี้ก็หมดขนาดที่จะใช้แต่ผมอยากจะบอกครับ ของขวัญชิ้นนี้ไม่มีคำว่าหมดอายุ ไม่มีคำว่าสิ้นอายุ แต่พี่น้องท่านไม่ใช่เหมือนของขวัญชิ้นนี้นะ มีวันหนึ่งท่านต้องทำอะไรเหมือนกันหมดอายุ <laughs> สิ้นอายุรีบรับของขวัญชิ้นนี้ก่อนนะครับก่อนที่ท่านจะ หมดอายุนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรท่านในวัน CHRISTMAS ให้ท่านมาฉลองวันนี้ไม่เพียงแต่รับความชื่นชมยินดีในบรรยากาศ CHRISTMAS เท่านั้นท่านกลับออกไป จะได้ของขวัญชิ้นนี้อยู่ในชีวิตของท่านอยู่ในหัวใจของท่าน และเชื่อว่าชีวิตของท่านตั้งแต่นี้เป็นต้นไปพระเจ้าจะทรงดูแลและให้สัญญาแก่ท่านว่าเมื่อท่านจากโลกนี้ไปวันไหนท่านจะอยู่สวรรค์ของพระเจ้าอย่างแน่นอนขอให้มีความสุขวัน CHRISTMAS ครับขอพระเจ้าอวยพรครับ